ดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกลือแร่ในกลุ่มของแคลเซียมครับนั่นคือแคลซิมอร์ครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักแคลซิมอร์ครับขอพาทุกท่านมารู้จักแร่ธาตุแคลเซียมให้มากขึ้นกันก่อนครับโดยร่างกายของคนเรานั้นมีแคลเซียมประมาณร้อยละ 1.5 ของน้ำหนักตัวครับโดยร้อยละ 99 ของแคลเซียมทั้งหมดจะอยู่ในกระดูกและฟันในรูปของเกลือแคลเซียมฟอสเฟตส่วนอีก 1% ของแคลเซียมที่เหลือจะอยู่ภายในเซลล์ของเหลวนอกเซลล์รวมถึงในเลือดครับ กระดูกนั้นมีการสร้างและสลายอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อรักษาโครงของร่างกายแคลเซียมจึงมีการไหลเวียนเข้าและออกจากกระดูกอยู่เสมอการสร้างกระดูกจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเลือดมีแคลเซียมและฟอสเฟตในปริมาณที่เพียงพอแต่เมื่อใดก็ตามครับที่ปริมาณแคลเซียมในเลือดต่ำลงร่างกายจะสลายแคลเซียมจากกระดูกเข้ามาสู่กระแสเลือดแทนครับ โดยตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่อายุประมาณ30ปีครับจะอยู่ในช่วงของการสะสมมวลกระดูกดังนั้นในช่วงวัย30ปีถึง35ปีจะเป็นช่วงที่เรามีมวลกระดูกสะสมสูงสุดที่เรียกว่า Peak Bone Mass ครับ ย้ำอีกครั้งว่ากระดูกจะมีความแข็งแรงมากที่สุดในช่วงอายุประมาณ30ถึง35ปีแต่เมื่ออายุ35ปีเป็นต้นไปแคลเซียมในกระดูกจะสลายออกมากกว่าสะสมกลับเข้าไปและเนื้อกระดูกจะค่อยๆบางลงตามวัยที่มากขึ้นครับ หากร่างกายได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอจนกระทั่งถึงวัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองและเข้าสู่วัยสูงอายุโอกาสที่จะเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนก็ยิ่งมีมากขึ้นโดยเฉพาะในสุภาพสตรีครับเพราะในช่วงหมดประจำเดือนหรือวัยทองนั้นอัตราการสลายกระดูกจะสูงขึ้นอย่างมากดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสะสมมวลกระดูกให้มากที่สุดช่วงก่อนอายุ30แต่ถึงแม้อายุจะเลย35ไปแล้วเป็นช่วงที่มวลกระดูกจะไม่สะสมเพิ่มแล้วนะครับก็ยังมีความจำเป็นต้องเสริมแคลเซียมอยู่ดีเพราะเป็นการเสริมแคลเซียมให้กับเลือดของเราครับเพราะหากในเลือดของเรามีแคลเซียมมากเพียงพอแคลเซียมจากกระดูกก็จะไม่ถูกสลายมาอยู่ที่เลือดครับ และการเสริมแคลเซียมครับสามารถเสริมได้จากอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมได้แก่นม นมถั่วเหลืองปลาเล็กปลาน้อยที่ทานได้ทั้งตัวและผักใบเขียวรวมถึงควรมีการเสริมวิตามินดีครับเพื่อช่วยเสริมแคลเซียม จากการรับประทานอาหารให้ถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์แล้วไปสะสมที่กระดูกได้มากขึ้นนั่นเองแหล่งอาหารที่มีวิตามินดีมากเช่นนมปลาแซลมอนปลาทูน่านอกจากนี้ผู้สูงอายุครับควรได้รับการเสริมวิตามินดีเช่นกันเพราะผู้สูงอายุมักจะอยู่บ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกเพื่อรับแสงแดดผิวหนังจึงไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้แม้แต่คนในวัยทำงานครับก็ควรจะมีการเสริมวิตามินดีเช่นเดียวกันจากข้อมูลของการทำงานในยุคใหม่ซึ่งจะเข้าออฟฟิศกันตั้งแต่เช้าออกจากออฟฟิศมาก็พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วก็จะไม่ได้รับแสงแดดเพื่อสังเคราะห์วิตามินดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในวัยทำงานครับการเสริมวิตามินดีก็อาจเป็นสิ่งจำเป็น นอกจากนี้การออกกำลังกายเสริมแรงต้านเพิ่มมวลกระดูกเช่นยกน้ำหนักวิ่งกระโดดเชือกเดินเร็วการออกกำลังเช่นนี้ก็เป็นการออกกำลังเพื่อเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกและยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วย และขอเน้นย้ำเลยครับว่าการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมนั้นต้องรับประทานอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอเพื่อให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอนั่นเองแต่หากว่า ใครไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมได้อย่างเพียงพอและสม่ำเสมอครับอาหารเสริมก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะยืนยันได้ว่าคุณจะได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอครับ อีกหนึ่งแร่ธาตุเลยที่มีความสำคัญต่อกระดูกคือแมกนีเซียมครับแมกนีเซียมมีผลต่อเซลล์สร้างกระดูกและเซลล์สลายกระดูกครับซึ่งเซลล์2กลุ่มนี้มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมกระดูกการขาดแมกนีเซียมอาจส่งผลโดยตรงต่อกระดูกโดยจะเปลี่ยนในส่วนของโครงสร้างและขนาดของผลึกกระดูกครับกล่าวได้เลยว่าแมกนีเซียมมีความสำคัญต่อการควบคุมสภาวะสมดุลของกระดูกนั่นเองให้มีการสร้างกระดูกที่ดีและไม่สลายกระดูกมากจนเกินไป และหากท่านต้องการครับเสริมแคลเซียมแมกนีเซียมและวิตามินดีและอีกหลากหลายแร่ธาตุที่จำเป็นต่อกระดูกแคลซิมอร์พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนเพราะแคลซิมอร์ครับมีแคลเซียมในรูปแบบดูดซึมดีทั้งแคลเซียมซิเตรตและแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็ยังมีทั้งแมกนีเซียมวิตามินดีวิตามินเคสังกะสีทองแดงซิลิคอนล้วนเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมและสุขภาพกระดูกครับอย่างครบถ้วนเลย